เหมาะกับการใช้งานส่วนตัวครับ เพราะว่าที่บ้านมีสวนอะไรอย่างนี้ก็ใช้ได้ดีครับ เซลล์ take care ดีครับ แล้วก็แบบว่าตามเรื่องให้ดีมากเลยครับ
แนะนำที่นี่เลยครับให้คำปรึกษาดีแล้วก็สภาพรถสวยครับผม
ทาง TikTok ครับ
ดูจากในเว็บไซต์ครับมาจากนครสวรรค์ครับผมแล้วก็เห็นสภาพรถแล้วก็สวยถูกใจครับ
เหมาะกับการใช้งานส่วนตัวครับ เพราะว่าที่บ้านมีสวนอะไรอย่างนี้ก็ใช้ได้ดีครับ
เจอรุ่นที่ถูกใจแล้วก็สีที่ถูกใจด้วยครับ
ก็โอเคครับ พอใจมากครับ
รู้สึกดีใจครับ
เซลล์ take care ดีครับ แล้วก็แบบว่าตามเรื่องให้ดีมากเลยครับ
ช่วยดันแล้วก็ให้คำปรึกษาดีมากครับแล้วก็ตอบไวมากๆเลยครับ
สำหรับผมก็โอเคนะครับ ไม่ได้ยากแล้วก็ไม่ได้ติดขัดอะไรครับ
สะดวกสบายครับพี่ไปถึงบ้านเลย
อยากจะแนะนำมาที่นี่ครับ เพราะว่าเต็นท์นี้รถสวยครับ
แนะนำที่นี่เลยครับให้คำปรึกษาดีแล้วก็สภาพรถสวยครับผม
5ครับ
ให้5คะแนนครับผม